นะครับตำรวจรู้ข่าวนะครับจากการประชาสัมพันธ์ต่างๆปรากฏว่ามีไฟไหม้ เฮี้ยนเบิดหลัง หลังหนึ่งราคาเป็นล้านเกือบล้านเจ็ดแสนแปดแสนไฟไหม้ตัวนี้ลำบากบ่ขันไปเฮี้ยนไผเนี่ยลำบากบ่ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับ ดูสายไฟใครเสียบกาแฟใครเสียบสายอ่ะ การเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆไว้ให้ดูให้รอบคอบนะครับ เอาเรื่องต่อมา จราจรจราจรเอาไปเอาเครื่องไม้มาช่วยพี่พี่เมื่อกี้ใครบ้างไปสองคน นั่นสถุง จราจรจราจรก็สำคัญนะครับบางคนบอกว่าพวกเราอยู่บ้านเลิงแฝกบัวแก้ว ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้กฎจราจรก็ได้หรอกคุณครูครูตำรวจ ไม่ใช่ นะครับตำรวจบอกว่าไม่ใช่เลย หลายคนขึ้นมหนึ่งไปเรียนบรบือก็มีนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกสู่คุณสู่คุณแจ้งสนิท เลี้ยวซ้ายก็ว่าเป็นเฮ็ดจังไงเลี้ยวขวาทำยังไงนะครับย่ามาขึ้นมาเปิดไฟตา เกิดอุบัติเหตุ นะครับเกิดอุบัติเหตุรถชนกันรถเขาชนไม่ชนเขานะครับบางทีก็ไปตัดหน้าเขาเพราะฉะนั้นการจราจรจึงสำคัญเหมือนกัน พวกเราออกจากบ้านมาบางคนเดินทางเดินมาผู้ใดยางมาเนี่ยยกมือ เอามือลงย่างมือเสาคนใดไปซื้อกระเป๋ากับน้ำให้คุณพ่อคุณแม่มาให้น้องให้ให้น้องให้ยังเข้าให้เขากินเนี่ยผู้ใดไปซื้อกระเป๋าเนี่ยยกมือ ซื้อกระเป๋าไปซื้อ อาหารที่ร้านต่างๆเขาก็ได้ไปซื้อเนี่ย นะครับหลายคนไปซื้อนะครับถามว่าบางคนก็ขี่รถบางคนก็เดินมาใช่ไหมครับเมื่อพวกเราเข้าสู่ถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนในหมู่บ้านถนนในตำบลถนนแจ้งสนิทถนนสี่เลนถนนมิตรภาพ พวกเราเข้าสู่การจราจรแล้ว ใช่ไหมครับ บางทีพวกเราเดินอย่างระมัดระวังเดินขอบทางนะครับเดินขอบทางแต่มีคน ขับรถเมาเรามาตักเมาซื่อนี่ก็มี ล่าสุดบ่เมาเราดอกอยู่ทางโค้งบ้านหัวบ้านหลวงพ่อได้ยินข่าวว่า รถพ่วงกับรถหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเพิ่นกำลังสิ พาคณะพาคณะพระภิกษุสามเณรไปคุมสอบนักธรรมอยู่ที่วัดกลางกุลังปรากฏว่าไป ไป ไปถึงทางโค้งพร้อมกับรถพ่วง นะครับแล้วก็เกิดชนกัน อาจจะความรีบเร่งอาจจะรถคันใหญ่นะครับเวลาเข้าโค้งมันต้อง ต้องกินถนนเยอะ ถามว่าความรู้เกี่ยวกับการจราจรสามารถช่วยพวกเราได้ไหม ได้นะครับเอาเอาสรุปง่ายๆจะไม่พูดนานนะครับเดี๋ยว